สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็สิมาแกงปลา กินข้าวเช้า รอบใดละข้าวเช้านี่เด้อ
ได้สาม
ใส่เครื่องแกงกันจ้าที่ตำไว้ก็มีหัวหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งบ่ต้องตำเผ็ดหลายเพราะน้องเขากินบ่ได้ อันนี้ใส่เครื่องพริกแกงแล้วเด้อจ้า ต่อไปก็ใส่เนื้อปลาลงเลยจ้ะเนื้อปลาทับทิมด้วยจ้ะนี่ ใส่ไปเลย
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อันนี้เอาคีบเอาเหงือกเอาหยังออกเรียบร้อยแล้วเฮ็ดครัวสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะเมืองเด้อในวิธีทำมันจะบ่คาวเนี่ยเอาออกจนหมด ตัดเป็นท่อนๆ ไม่ต้องปอกคนมันเด้อ จ้า จักน้อยกับปรุงแล้วก็จังใส่ผัก น้ำปลาร้าเด้อจ้า ใส่น้ำปลาร้า2 จอง 2 จองเด้อจ้า
ปลาร้าแซ่บๆของคุณแม่ศศิพันธ์นะครับ
จ้า
ที่ปลาร้าเฮาใส่ตำบักหุ่งนะครับผม
อัน
เมนูนี้สุดยอด
นี้ใส่ผงนัวผงนัวก็สิเน้นผงนัวแหน่จักหน่อยนึง บ่ใส่น้ำปลาเด้อจ้ะมันจะคาวใส่เกลือแทน ใส่เกลือเด้อจ้ะใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือครับ
จ้า
ใส่เกลือกะรอสักครู่ให้มันเดือดๆก็นี้อีกแล้วเราก็ใส่ผัก บ้านๆครับ
บ่นัว
เติมปลาร้าอีกหน่อยนึงครับผมเพราะว่ามันบ่นัว
จ้า อันนี้ปลาทับทิมถ้าเฮาอันแกงปลาแกงหยังไปมันสิบ่เละคือจังปลานิลเนาะ เนื้อมันสิแข็งกว่ากันเนาะนี่มันสิแบบแม่
มันบ่แม่นต้มแต่ว่าเฮาแกง
น ใส่ผักเลยจ้าปลาสุกแล้ว
มีผักอะไรบ้างครับ
มีกวางตุ้งดอกแล้วก็ผักชีลาวผักอีตูเนี่ยใส่ไปเลยจ้า
ชีลาวกวางตุ้งดอกและผักอีตู
จ้า จ้าใส่เลย
ไปลง
สิเน้นผักแน่จังน้อย
สูตรนี้สุดยอดเป็นแกงนะครับไม่ใช่ต้ม
จ้า แกงบ้านๆเฮาเนี่ยล่ะ
ผักหลาย
ผักหลายๆใส่มาเลย แล้วก็โคเลโคเล
เน็กๆผักลง่ไป
ค อยๆค่อยๆด้วยจ้าเดี๋ยวปลามันจะแตก ต้องมือต้องนิ่งๆอย่าคนแห้ง เบาๆเบาๆมือเบามือเบามือ อุ้ยหอมน่ากินจ้า
ลองปิดฝาบ่ปิดฝา
เดี๋ยวเด้อสิซาวให้มึงเด้อจ้า ปลาจิบ่แตกเด้อจ้า ปลาจะบ่แตก
ไปรอให้ผักยุบลงหน่อยนึงเนาะ
จ้า
แล้วก็ปิดฝารอไว้เนาะสักครู่เนาะ
จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สุกแล้วมาเมิง
สุดยอด สุดยอด
นี่ เดี๋ยวสิตักให้เมิงเด้อจ้า เอาผักก่อนเนาะ
ซิมก่อน ซิมก่อนเลย
โอ้ย ซิมคาหม้อเลยบ่
เออ เอาโลด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาซิมก่อนเด้อจ้า
ตอนครับ แซ่บ
รุ่นนี้บ่ต้องเป่าแล้วจ้ะ
บ่ต้องเป่า
โอเค รสชาติพอดีกลมกล่อมจ้ะ สิหอมผัก ผักชีลาว ไอ้ผักกวางตุ้งดอก อีตู่ หอม
จะไปครับผม เอ้ย เสีย เขากินข้าวนำกันครับผม ไปครับผม